จุดนี้เนี่ยมันต้องถึงจุดวิกฤตแล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารบ้านเมืองของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็มีแต่นะครับมีแต่ประชาชนเขาด่าตำหนิติเตียน นะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา สุดท้ายก็ มีคุณสนธิยานะครับออกมา ลักษณะก็คือข่าวมันแปลว่าไปแจ้งความจับนะดาราที่ออกมาคอเอา คุณสนธิยาเป็นใคร หลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นเด็กข่าวออกมานะครับว่าเป็นเด็ก นะพลังประชารัฐอ้าวยุ่งแล้วสิเป็นเด็กพลังประชารัฐ นะครับเป็นเด็กพลังประชารัฐเอากดไลค์กดแชร์กันไปก่อนนะฮะเป็นเด็กพลังประชารัฐ ในทุกๆรายการเหมือนคุณสนธิยาหิวแสง สื่อมันประโคมกันแล้วก็หลายคนก็บอกว่าคุณสนธิยาเป็นใครเพราะไม่รู้จัก เลย แต่ว่าทุกครั้งที่มีใครด่ารัฐบาลเนี่ยคุณสนธิยาคนเนี้ยที่บอกว่าเป็นเด็กของ พลังประชารัฐอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เดินทางไปปอท.มั่งดูเป็นกิจจลักษณะนะครับเดินทางไปปอท.เดินทางไปแจ้งความเดินทางไปสน.ทุกครั้งที่มีคนแซะรัฐบาล นะครับก็โดนเนี่ยคุณสนธิยาแกก็ออกไปทำหน้าที่แต่ไม่รู้ว่าทำหน้าที่เพราะอะไร เพื่อใครเพราะว่าทุกครั้งที่ด่ารัฐบาลก็คุณสนธิยาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ก็ไม่มีใครรู้จักคุณสนธิยาด้วยตัวผมเองก็เพิ่งมารู้จักเอาพูดกันตรงๆเนี่ย นะครับ นะก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักเลยก็มาวันนี้ก็ดังเว้ยเฮ้ยนะก็ มีคนก็ถามก็ตอบจากสื่อก็บอกว่าคุณสนธิยาเป็นเด็ก พลังประชารัฐเอาแล้วสิมันเดือดร้อนถึงพลังประชารัฐเวรกรรมเป็นเด็กพลังประชารัฐ คุณเข้าใจไหม นั่นคือตัวแทน วันนี้เนี่ยเอาเป็นเด็กหรือไม่เด็กอ่ะเอาเข้าจริงๆเนี่ยข่าวมันออกมาเนี่ยนะครับมันอื้ออึงเหลือเกินทั้งโซเชียลแล้วก็ ทั่วประเทศแหละ ว่าเป็นตัวแทนนายกเป็นทนายของนายกเป็นตัวแทนของนายกไปแจ้งความจับประชาชนข่าวมันออกมาอย่างนั้นซึ่งมันก็ทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมนายกแจ้งความจับประชาชน ที่ผ่านมาก็จะมีคุณแรมโบ้อีสานถูกไหมคุณเสกสกลก็ หลังๆคุณเสกสกลก็บอกว่าไม่ใช่ตัวแทนนายกแต่เพียงแต่ว่าเป็นประชาชนคนหนึ่ง ที่เห็นว่าโอเคเนี่ยมีคนไปด่ารัฐบาลไปด่านายกซึ่งดูแล้วมันไม่ควรอาจจะใช้ข้อมูลบิดเบือนคุณเสกสกลก็เลยไปแจ้งความแต่ไม่ได้มาจากนายกนะครับไม่ได้มาจากนายกเลย แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยประชาชนทั้งประเทศเขาเข้าใจอย่างนั้นไง เขาเข้าใจอย่างนั้น เพราะอะไรคุณรู้ไหม เพราะอะไรเพราะนายกไม่เคยออกมาปฏิเสธ นายกรัฐมนตรีเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยออกมาปฏิเสธว่าคุณเสกสกลใช่หรือไม่ใช่ อ้าวพอมาคุณสนธิยาอีก นะคุณสนธิยาก็ออกมาใครด่ารัฐบาลก็รีบอ่ะ เก็บเล็กผสมน้อยเขาเรียกว่าหิวแสงประชาชนก็บอกว่าเอ้ยมันหิวแสงนี่หว่ามันอยากดัง มันอยากดัง ออกมาทุกครั้งโอ้ใครแซะเล็กแซะน้อยก็อยากดัง คำว่าอยากดังมันไม่ผิดหรอกครับแต่ว่า มันก็มีความรู้สึกว่าประชาชนว่าเดือดร้อนอะไรคุณสนธิยา พอสืบสาวไปสืบสาวมาอ้าวคุณสนธิยาก็เป็นเด็กพลังประชารัฐ พอเป็นเด็กพลังประชารัฐเสร็จปุ๊บก็เป็นเหมือนลักษณะข่าวมันก็เขียนไปว่าเป็นตัวแทนนายกแจ้งความจับประชาชนอ้าว เจ้ากรรมนายเวรก็นายกไม่ออกมาปฏิเสธอะไรเลยว่าใช่หรือไม่ใช่สนธิยาเนี่ย คุณเห็นไหม ข่าวเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ดังนะ แล้วคนเป็นนายกเนี่ยต้องรู้ ถ้าคนมาแอบอ้างเนี่ยมันเกิดความเสียหายนายกก็ต้องออกมาปฏิเสธ ว่าไม่ใช่จากปากท่านเองแต่ท่านไม่ออกมาปฏิเสธสิแล้วจะให้ประชาชนก็เข้าใจยังไงอ่ะ ใครบิดเบือนกันแน่เอาวันนี้อยากรู้ใครบิดเบือนกันแน่ใครเป็นตัวแทนนายกแล้วนายกส่งมาจริงหรือเปล่าและเป็นคนของนายกจริงหรือเปล่า หรือนายกไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ถ้าสมมุติว่านายกไม่รู้เรื่องท่านก็ต้องออกมาปฏิเสธเพราะท่านเกิดความเสียหายไปแอบอ้างถูกไหม วันนี้นะเลขาพรรคพลังประชารัฐ ก็อย่างว่านะครับนะ ก็ออกมาปฏิเสธเลยว่าคุณสนธิยาเนี่ย ไม่ใช่คนของพลังประชารัฐเอาชิบหายโดนตัดหางปล่อยวัดไปแล้ว วันนี้นะ ถูกไหม เขาออกมาบอกเลยปฏิเสธเลยเฮ้ยไม่เกี่ยวกับพลังประชารัฐนะคนคนนี้คุณสนธิยาเอาสรุปก็มีการไปสืบสาวเราแล้วตกลงมันเป็นใคร เขาเป็นใคร ท่านผู้ทรงเกียรติท่านนี้ เขาบอกว่าหิวแสงเหลือเกิน จริงหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะทุกครั้งไม่ใช่ความเดือดร้อนของตัวเองเลยใครแจ้งความจับนะ ใครไปแซะนายกไปนายก บริหาร นะโควิดเนี่ยตายกันเกลื่อนถนนก็ว่าไม่ได้ แซะไม่ได้ดาราออกมาคอเอาก็พูดไม่ได้ ถ้าพูดแล้วก็รวบรวมรายชื่อดาราไปเลยจนดาราบอกว่าเฮ้ยมันว่างจัดใช่ไหม เวลานี้คือว่างจัดใช่ไหม เวลาว่างเนี่ยไปหาเตียงเนี่ยถ้าเป็นคนของประชารัฐจริงๆเนี่ย นะ ไปหาเตียงได้ไหม เตียงสนามเพิ่มไปหาวัคซีนได้ไหมเอาเวลาเนี่ยที่จะแจ้งความจับประชาชนเนี่ยไปทำอย่างนั้นดีกว่าไหม ถูกป่ะ ถ้าเป็นคนของประชารัฐเนี่ย ถูกไหม แต่เลขาพรรคพลังประชารัฐก็ออกมายืนยันแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวเลย จริงจริงเท็จยังไงไม่รู้นะ เราก็ innocent ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวเอาเท่ากับไอ้คุณสนธิยาก็โดนตัดหางปล่อยวัดวันนี้ออกไปดันไปออกทะลึ่งออกรายการของคุณหนุ่มกรรชัยโหนกระแส ที่ผมเอาคลิปมาให้ดูเห็นไหม คุณหนุ่มกรรชัยเขาบอกว่าผมฉีดชิโนแวคสองเข็มแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันมันแค่ 22% ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันแทบไม่ได้ผล ไปแถไปเถียงเขาอีกอะว่าคุณ กรรชัยนะคุณหนุ่มกรรชัยคุณอย่ายึดโยงข้อมูลคุณสิมันไม่แน่นอน ไอ้ 22% คุณเอามาจากไหนนั่น ไปพูดอย่างนั้นอีก <laughs> พูดอย่างนั้น ข้อมูลที่แน่นอนต้องเอามาจากหน่วยงานรัฐ นะวัคซีนฉีดฟงฉีดไข้ไม่ไข้เนี่ยต้องเอามาจากหน่วยงานรัฐ จริงๆชิโนแวคมันได้ผลนั่นเป็นอย่างนั้นไปอีกนะครับนะ จนมีความรู้สึกว่าคุณหนุ่มกรรชัยบอกคุณอย่าแถได้ไหมคุณจะแถได้ไหมคือมันถึงที่สุดถึงรายการทีวีถึงจะพูดออกมาอย่างนี้นะครับ เอาจริงๆนะ นี่หน้าทำไมแม่งแดงจังเลย <laughs> อ๋อแสงไฟสีเหลืองนะครับสวัสดีทุกคนนะ นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าวันนี้เนี่ยนะครับนะ สรุปแล้วเนี่ย คุณสนธิยาเนี่ย ก็หิวแสง ใช้คำว่าหิวแสง แล้วก็ออกมาเอง โดยลุงตู่หรือใครนะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาโดนแอบอ้างแต่จริงๆวันนี้ถ้าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแอบอ้างนะ นายกต้องออกมาปฏิเสธ เพราะเขาได้รับความเสียหายแต่วันนี้นายกรัฐมนตรีเงียบอ่ะคุณคิดว่าไงอ่ะครับ การบริหารราชการแผ่นดินและประชาชนด่าทั้งประเทศเนี่ย วัคซีนล่าช้าเนี่ย นะครับเตียงไม่มีเนี่ย ประชาชนเนี่ยนะครับยาต้านโควิดแอลฟิราอะไรสักอย่างนะครับผลิตเอง ประเทศไทยผลิตได้แทนที่จะแจกให้กับผู้ป่วยสีเขียวสีเหลือง นะ เพื่อลดการเสียชีวิตหรือลดอาการรุนแรงเนี่ยมันก็ไม่ทำประเด็นคือวันนี้เนี่ยประชาชนเลยด่า ที่หนักเข้า 2-3 วันที่ผ่านมาคือตายเกลื่อนบนถนน ประชาชนก็ถามว่าเฮ้ยมันถึงจุดนี้ได้ยังไง